ส่วนที่หอประชุมอำเภอเมืองเพชรบูรณ์พลตรีอาสาละหะภูลสุวรรณรองแม่ทัพภาคที่สามพร้อมคณะได้ไปตรวจเยี่ยมและสังเกตการณ์การตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับในวันนี้ค่ะ เก้า เมษายน พื้นที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ได้ทำการตรวจคัดเลือกใน เจ็ด ตำบล ได้แก่ตำบลป่าเลา ตำบลนางั่ว ตำบลห้วยสะแก ตำบลน้ำร้อน ตำบลบ้านโตก ตำบลระวิง และตำบลตะเบาะ มีชายไทยนะคะถึงเกณฑ์ที่ต้องเข้ารับการตรวจเลือกทหารจำนวนรวม สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คน บรรยากาศการตรวจเลือกก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะ มีบรรดาผู้ปกครองและญาติพี่น้องของผู้ที่ไปรอทำการตรวจเลือก ไปคอยให้กำลังใจบุตรหลานของตนเอง อยู่บริเวณโดยรอบนอกนะคะ ตามที่เจ้าหน้าที่ได้จัดไว้ให้ โดยยอดที่มีความต้องการค่ะจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบ นาย แบ่งเป็นกองทัพบก ห้าสิบหก นาย และกองทัพเรือ สิบสี่ นาย ซึ่งรองแม่ทัพภาคที่สามก็ได้กล่าวให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ พร้อมทั้งเน้นย้ำในเรื่องของการปฏิบัติงาน ให้มีความโปร่งใส บริสุทธิ์และยุติธรรมค่ะ